สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Card of the Day นะคะ พลังงานประจำตัวของคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกองไพ่นะคะ เดี๋ยววันนี้บีจะใช้ไพ่เอ่อสามสำรับนะ แต่ว่าจะใช้แค่สำรับละหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนที่จะฟังเนาะก็เป็นพลังงานโดยรวมนะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ถ้าฟังแล้วนะคะ มีประโยชน์ก็นำไปปรับใช้นะ โอเค เดี๋ยวเรามานะคะ เลือกตัวเลือกกันเลยนะคะ อ่า สี่ตัวเลือกเหมือนเดิมนะ อาจใช้เวลาตรงนี้นานนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่อยากรอก็สคิปไปได้เลยนะ โอเค ครบเรียบร้อยค่ะ อันนี้ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ สอง สาม และสี่นะคะ ก็หลับตาทำสมาธิก่อนนะคะ กดหยุดก่อนก็ได้นะ ลืมตาขึ้นมานะคะ สะดุดตาสะดุดใจนะคะ หน้าไพ่นะคะ กองไหนเป็นกองแรกก็ให้เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะ มาดูพลังงานนะคะ ประจำตัวของคุณในวันนี้นะ Card of the Day ของคุณนะคะ คืออะไรนะคะ อ่า นะคะก็ จากที่เห็นตรงนี้นะ มันเหมือนกับว่านะคะ ในวันนี้ตัวของคุณเองน่ะ น่าจะเรียกว่ามีแผนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่จะทำนะกับคนในครอบครัวของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับคุณลูกนะคะ กับแฟนนะคะ หรือว่ากับคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าแม้กับเพื่อนของคุณนะคะ หรือว่าญาติๆของคุณอะไรแบบนี้นะ เหมือนกับว่ามีการคิดมีการเตรียมนะคะ วางแผนบางสิ่งบางอย่างที่จะไปทำด้วยกัน อาจจะนัดกันไปทานข้าว อาจจะนัดกันไปเที่ยวนะคะ หรือว่ามีการ เอ่อ ทำงานร่วมกันอะไรแบบนี้เนาะ มันเหมือนกับว่าในวันนี้อะค่ะ บางครั้งนะคะ อาจจะมีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างทำให้ติดขัดนะคะ แล้วไม่เป็นไปตามแผนที่คุณนะได้คิดแล้วก็วางกันเอาไว้นะคะ อาจจะมีการสะดุดนะคะ แต่บีอยากจะบอกว่าด้วยความที่นะคะ คุณนะคะ แล้วก็คนที่คุณนัดเอาไว้ในวันเนี้ยค่ะ มีความรู้สึกแบบ ยังไงก็จะต้องผ่านไปด้วยกันให้ได้อะนะ ยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณและคนที่คุณนะคะ นัดเอาไว้ในวันนี้เนี่ย ก็จะช่วยกันนะคะ ทำทุกๆอย่างให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในวันนี้ แต่ก็อาจจะตกตะกุกตะกักหน่อยนะ อืม นะคะ แม้กระทั่งเรื่องของเอกสารเนาะ อืม แต่ดูแล้วเนี่ยในเรื่องของการเดินทางที่วางแผนเอาไว้นะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ไปในวันนี้นะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแบบด่วนๆนะคะ ทำให้แผนการในวันนี้น่ะ ที่วางแผนที่จะเดินทางออกไปข้างนอกด้วยกันนะคะ หรือว่าเดินทาง เอ่อ ข้ามจังหวัดอะไรแบบนี้นะ อาจจะมีการหยุดชะงักลงนะคะ บางอย่างมันไม่เป็นไปตามแผน แต่ว่านะคะ ตัวของคุณเองน่ะ ก็จะสามารถทำให้วันนี้อะค่ะ ผ่านไปได้นะคะ อืม นะ นี่คือพลังงานประจำวันนี้ของคุณนะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักอะนะ บีก็มองว่านะคะ ความรักก็เป็นความรักที่ดีอะค่ะ เป็นความรักที่แบบไม่มีเงื่อนไขอะนะคะ คือทั้งคุณแล้วก็คนรักของคุณน่ะค่ะ ต่างก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กันและกันโดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนกลับมานะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่านะคะ ข้อความจากจักรวาลนะคะ จะบอกอะไรกับคุณนะคะ คุณมีทางเลือกเสมอค่ะ นี่แหละบีมองว่านะคะ ก็ตรงนี้แหละที่บีพูดไปว่าอ่ะอาจจะมีบางอย่างนะทำให้สะดุดนะ อาจจะมีบางอย่างทำให้แผนการในวันนี้อ่ะมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณน่ะนะคะ ตั้งใจหรือว่าปรารถนาเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยขอให้คุณนะคะ จงเชื่อมั่นนะคะ ว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แม้วันนี้มันอาจจะมีบางอย่างนะคะ เข้ามาทำให้สะดุดนะคะ แต่ทุกๆอย่างค่ะ เมื่อผ่านวันนี้ไปแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นสิ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเข้ามาแทนที่อะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่ดีอีกวันนึง แต่แค่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยในระหว่างวันเท่านั้นเองนะคะ โอเคนะคะ นี่คือนะคะ Card of the Day ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ อ่ะ เราไปต่อกันที่กองที่สองนะคะ มาดูกันนะคะ Card of the Day ของคุณที่เลือกกองที่สองนะ มาดูซิว่านะคะ วันนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ อืม อ่า วันนี้ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งหน่อยนะคะ เอ่อ ระมัดระวังเรื่องความขัดแย้ง ไม่ว่าความขัดแย้งนั้นจะเกิดจากคนในครอบครัวนะคะ เพื่อนนะคะ คนในที่ทำงานนะคะ หรือแม้กระทั่งคู่รักของคุณนะคะ อาจจะมีการขัดอกขัดใจซึ่งกันและกันนะ อาจจะมีเรื่องของความหึงหวงนะ เอ่อ อาจจะใช้คำพูดนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะทิ่มแทงใจกันก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าไพ่ทั้งสองใบเนี้ยเขามาในทางเดียวกันเลยนะนะคะ ว่าให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องของการเอาชนะนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ แต่ถ้าหากว่านะคะ ในวันนี้เนี่ยคุณถามว่า เอ่อ แล้ววันนี้เนี่ยงานน่ะมันจะสำเร็จไหม มันจะผ่านพ้นไปได้ไหม บีอยากจะบอกว่าคุณเป็นผู้กำกุญแจเอาไว้ในมือ คุณเป็นผู้มีกุญแจไว้ในมือ เพราะฉะนั้นแล้วงานของคุณในวันนี้จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะสามารถที่จะเอ่อเอาชนะคู่แข่งของคุณได้ คุณสามารถที่จะปิดจ็อบได้ในวันนี้นะ แต่ว่าคุณจะต้องสลัดความกังวลในใจออกไปให้หมด คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย จะทันหรือเปล่านะ เออ มันจะได้แบบตามเวลาหรือเปล่านะคะ แต่บีอยากจะบอกว่าคุณจะสามารถจัดการได้ คุณจะสามารถควบคุมได้ เพราะทุกอย่างอยู่ในมือของคุณนะคะ อืม ถ้าเป็นเรื่องงานก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะ บีก็บอกได้เลยนะคะว่าการเงินก็ค่อนข้างจะติดขัดหน่อยสำหรับวันนี้นะคะ ถ้ารอเงินน่ะในวันนี้บีมองว่ามันก็ยังไม่ได้อะนะ อ่า แต่ว่าในเรื่องของกับคนรอบข้างอะค่ะ ยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อ การมีปากเสียงกันสักนิดนึงนะคะ อ่า แล้วมาดูซิว่านะคะ ข้อความจากจักรวาลนะคะ จักรวาลจะบอกกับคุณว่าอะไร อ่า จักรวาลบอกว่าย้ายความสนใจไปเรื่องอื่นซะนะคะ ไม่ว่าตอนนี้จะกังวลเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ไม่ต้องไปกังวลนะคะ ไปสนใจอย่างอื่นดีกว่า ถ้าสมมุติว่าใน ในตอนนี้นะ คุณนะคะ มีความขัดแย้งกับคนรอบตัวไปแล้ว อ่ะ สมมุติว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะ แต่ถ้าหากว่ามันยังไม่เกิด คุณก็ต้องระมัดระวังไม่ให้มันเกิดนะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ มีความทุกข์ใจ มีความเศร้าใจ มีความเสียใจ มีความอึดอัดใจนะคะ กับคนรอบตัวของคุณนะคะ คุณก็ต้องย้ายความสนใจไปที่เรื่องงานนะคะ เรื่องงานเรื่องอื่นๆนะคะ แล้วทิ้งความรู้สึกที่แย่ๆตรงนี้ค่ะ ออกไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับงานของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีมองว่าไม่ว่าอะไรก็ตามในตอนนี้นะคะ คุณจะต้องขจัดพลังงานที่ไม่ดีอะนะ เพื่อที่จะ ทำให้ทุกๆอย่างในชีวิตของคุณในวันนี้ค่ะ มันผ่านพ้นไปได้ ทำให้พลังงานกลับมานะคะ พร้อมนะคะที่จะทำให้ทุกอย่างดีนะคะ โอเคนะคะ ต่อไป สำหรับคนที่เลือกนะคะ ตัวเลือกที่สามนะ มาดูกันนะคะว่า Card of the Day ของคุณคืออะไรนะคะ มาดูซิว่าได้อะไรนะคะ ว้าว โอเคนะคะ ก็ต้องบอกว่า Card of the Day นะคะ พลังงานของคุณในวันนี้นะคะ ก็ คือตอนนี้นะ เหมือนกับว่าตัวของคุณเองนะคะ มีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเนาะ ต้องบอกแบบนี้เนาะว่าอ่ะ มีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ตัวของคุณเองก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ทุกๆอย่างในชีวิตอะค่ะ มันมีสีสันนะ มันมีความ เอ่อ สนุกสนานอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดกับชีวิตเท่าไหร่ แต่จะว่าไม่ค่อยเครียด มันก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่จริงจัง แต่เรียกว่านะคะ ต่อให้จริงจังแค่ไหนนะคะ ก็จะมีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มนะคะ บีมองว่าคุณนะเป็นคนลักษณะแบบนี้แหละนะคะ ทุกๆวันคือความสุข ไปที่ไหนนะคะ คนรอบตัวก็มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเพราะคุณนะคะ ดูแล้ววันวันที่ดีค่ะนะคะ ถ้าแข่งขันก็ได้รับชัยชนะนะคะ ถ้าคุณรอเงินอยู่ บีก็มองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินนะคะ ถ้าคุณหวังปิดจ็อบงานวันนี้ได้แน่นอน แล้วยิ่งถ้าใส่เสื้อสีแดงด้วยนี่คือนะคะ เป็นสีที่วันนี้คือเด่นนะคะ สีแดงแล้วก็สีม่วงนะคะ หรือว่าชมพูก็ได้นะคะ อืม เด่นนะ แต่สีแดงคือวันนี้จะเป็นสีที่นำโชคของคุณนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่ามันเป็นดวงโดยรวมเนาะ เพราะฉะนั้นเรานะคะ วิจารณญาณนิดนึงนะคะ แต่นะคะในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันสบายๆนะคะ เป็นวันที่คุณเองสามารถที่จะควบคุมได้นะคะ เป็นวันที่ทุกๆอย่างอยู่ในมือของคุณจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นวันที่ คุณมีความรู้สึกว่าคุณสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งอะนะคะ กับสิ่งที่คุณอะวางแผนเอาไว้นะคะ เหมือนกับคุณนะคะ ตั้งใจนะ ตั้งใจกับงานชิ้นนี้มากๆเลย แล้วก็ทำมานานมากนะ ทำมาหลายเดือนมากๆเลยนะคะ แต่ในวันนี้น่ะ มันก็เหมือนกับว่ามันจะถึงฝั่งฝันแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะสำเร็จในวันนี้เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แม้ว่ายังไม่สำเร็จในวันนี้ก็เรียกว่าไปได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคือมันก็ใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะ แต่บีมองว่าในวันนี้นะคะ เรื่องราวดีๆอ่ะมันจะเข้ามานะคะ ความสุขจะเข้ามา ความสบายใจจะเข้ามานะคะ เหมือนกับตัวของคุณเองที่ผ่านมาก็คือทุกอย่างในชีวิตคุณมองแบบ ในมุมบวกอะค่ะ แม้ว่ามันจะมีทุกความทุกข์ใจเข้ามา แม้ว่าจะมีความเศร้าใจเข้ามา แต่คุณก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยนะคะ คุณเลือกที่จะมองข้ามแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ ให้มันให้มันมีอิสระนะคะ แล้วก็มีความสุขกับทุกๆวันอะนะคะ วันนี้ก็คือวันที่ดีนะ อ่ะเรามาดูซิว่านะคะ ข้อความจากจักรวาลจะบอกคุณว่าอะไร จักรวาลบอกว่าหยุดพักความคิดซะบ้างนะคะอ่าเนี่ยตัวของคุณเองอะค่ะ แม้ว่าจะเป็นคนสดใสนะคะ เป็นคนสดใสร่าเริงเนาะ แต่บางทีนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณน่ะยังติดอยู่ในใจ เพราะดูแล้วพลังงานแบบนี้คือพลังงานของคนโสดนะ เพราะว่า The Fool อะค่ะ เหมือนกับว่ามีคนคุยแหละอะมีคนคุยแต่ว่าก็ยังไม่ได้จริงจัง ก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีความกังวลนะคะ ในเรื่องของความรักอ่ะหรืออาจจะมีความกังวลในเรื่องของครอบครัวของคุณอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ไพ่ก็เลยบอกว่าหยุดพักความคิดในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปก่อนนะ ให้คุณสนุกกับการใช้ชีวิตให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าความสำเร็จสิ่งดีๆนะคะ ก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ นี่คือทั้งหมดของคนที่เลือก Card of the Day ตัวเลือกที่สามนะคะ ไปต่อกันที่นะคะ ตัวเลือกที่สี่นะคะ อ่ามาดูกันนะคะ Card of the Day นะคะของ เอ่อคนที่เลือกนะคะ ตัวเลือกที่สี่นะ ได้อะไรนะคะ อืม ต้องบอกว่านะคะ พลังงานในวันนี้เนาะ เป็นพลังงานของการง้อ การขอคืนดีนะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของเอ่อการเรียน การงาน การเงินนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสดีๆนะคะ เข้ามาเป็นไปได้นะคะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ มีความท้าทายใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้คุณเองสามารถที่จะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ของเส้นทางที่คุณกำลังเลือกและก็ทำอยู่ในวันนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆเลยถ้าใครนะคะรอนะคะ คนรักมาง้อขอคืนดีก็วันนี้ละค่ะ มีโอกาสนะคะ ที่จะรับการติดต่อสื่อสารนะ หรือแม้แต่กระทั่งการได้พบได้เจอกันนะคะ หรือนะคะแม้แต่คนในครอบครัว ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องผิดใจกันนะคะ กับคุณพ่อกับคุณแม่กับญาติพี่น้องใดๆก็ตาม ถ้าคุณมีความผิดใจกับคนในครอบครัวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดูแล้วก็น่าจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นแหละ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้แบบเคลียร์ใจกันได้ทั้งหมดนะคะ แต่ก็เรียกว่าพลังงานน่าจะมีความคลี่คลายมากขึ้นกว่าเดิมอะนะคะ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ แต่ดูแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกๆอย่างค่ะ มันกำลังจะฟื้นฟูเนาะ ฟื้นฟูปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอ่ะประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เหมือนกับก็คือรอจังหวะเวลาน่ะอ่าสมสมมุติว่าทะเลาะกับแฟนเนาะแล้วก็รอเขามาคืนดีใช่ไหม แล้ว รอมานานละอ่ารอมานานละ แล้วทำไมเขาถึงไม่มาสักทีอะนะคะบีอยากจะบอกว่าเขาก็รอคอยจังหวะเวลานี่แหละนะคะเพราะว่าเด็กถือเหรียญขึ้นมาตรงนี้นะเขาก็รอคอยจังหวะเวลานะคะให้ได้กลับมาพูดได้กลับมาคุยนะคะเพราะว่าบางทีเนาะเขาก็ไม่รู้ว่าเออถ้ากลับมาแล้วเนี่ยคุณจะให้อภัยเขาไหมกลับมาแล้วเนี่ยคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะหรือแม้กระทั่งคุณตั้งใจที่จะไปง้อใครสักคนหนึ่งอะไรแบบนี้นะคือพลังงานตรงเนี้ยมันสลับกันได้นะไม่ว่าจะเป็นคุณง้อเขาหรือเขาง้อคุณนะคะอาจจะมีความคิดว่าเออวันนี้มันเป็นวันที่ อยากจะไปง้อนะอยากจะไปขอคืนดีนะรู้สึกว่าอยากจะปรับความเข้าใจนะเออบีมองว่าวันนี้ค่ะก็เป็นวันที่มีโอกาสดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะอ่ะเรามาดูซิว่านะคะข้อความจากจักรวาลใบนี้จะบอกกับคุณว่าอะไรนะ เลิกยึดติดกับผลได้แล้วนะคะอ่าเนี่ยบีมองว่านะคะมันเหมือนกับว่าถ้าวันนี้คุณตั้งใจทำอะไรนะคะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะมีความท้าทายเข้ามามีโอกาสเรื่องของการเงินเข้ามาหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะขอให้คุณคว้าเอาไว้นะคะไม่ต้องไปสนใจว่าเมื่อทำไปแล้วมันจะดีไหมไม่ต้องไปสนใจว่าเออทุกอย่างมันจะเป็นยังไงนะคะแต่ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในความสามารถของคุณแม้กระทั่งการไปเอ่อพูดนะคะกับกับคนในใจของคุณเนาะถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนผิดนะอะสมมติว่าคุณเป็นคนผิด คุณก็ไปง้อเขาเลยค่ะนะคุณไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะให้โอกาสไหมเขาจะคืนดีไหมคุณไม่ต้องสนใจเลยถ้าหากว่าคุณเป็นคนผิดนะคะวันนี้เป็นวันที่ดีนะคะง้อได้เลยส่วนถ้าใครนะคะ รอให้เขามาง้อนะบีบอกได้เลยว่าก็มีโอกาสเหมือนกันถ้ากรณีที่คุณไม่ได้ผิดแต่เขาเป็นคนผิดนะ บีพูดให้เห็นสองสองด้านนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยพิจารณานำไปปรับใช้กันนะ ถ้าหากว่าเขาเป็นคนผิดเขาก็จะมีโอกาสมาง้อคุณในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมแต่ว่านะคะจักรวาลก็บอกว่าเลิกยึดติดกับผลได้แล้วไม่ต้องไปสนใจนะคะทำตามความรู้สึกทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ นี่คือทั้งหมดนะคะของคุณที่เลือก Card of the Day ใน ตัวเลือกที่สี่นะคะบีก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะทุกๆอย่างนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะล้วนแล้วแต่มีเหตุผลแล้วก็เป็นจังหวะเวลาที่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นก็ ทำทุกวันให้มีความสุขค่ะแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจเข้ามาบ้างนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ